ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการนอนนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการนอนเนี่ยมันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทานความสุขแล้วก็ความทรงจำนี่คือนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการนอนแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการนอนเกี่ยวกับเส้นประสาทนะครับมีคำถามอันที่หนึ่งครับการนอนเนี่ยช่วงไหนเป็นช่วงที่จะได้ฮอร์โมนในการเติบโตฮอร์โมนในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมากที่สุดคำตอบก็คือการนอนช่วงแรกของการนอนเลยช่วงแรกของการนอนก็คือประมาณ 3 ชั่วโมงแรกของการนอนถ้าเรานอนหลับลึกนะฮะหลับดีเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะฮะมีความทรงจำที่ดีแล้วก็เกี่ยวเรื่องประสบอุบัติเหตุด้วยถ้าเราประสบอุบัติเหตุนั่นหมายถึงอะไรครับนอนบางทีไม่พอแล้วก็ความคิดความจำมันก็ไม่ค่อยดีนะมีคำถามต่อครับว่าเราอยู่ในเตียงเนี่ยเรานอนไม่หลับเนี่ยควรจะเป็นยังไงควรจะหลับต่อไหมควรจะฝืนต่อไหมมีคำถามบอกว่าถ้าเราหลับต่อไปเรื่อยๆจะทำให้เรานะฮะยังดีกว่านอนไม่หลับนะฮะยังดีกว่าไม่ได้นอนนะหลับตาไปก่อนดีกว่าคำตอบคือควรจะลุกออกจากเตียงนะฮะนักวิจัยบอกว่าควรจะลุกออกจากเตียงเพราะอะไรครับเพราะว่าการนอนที่เรานอนอยู่แล้วสมองมันจะบอกว่าที่นี่เป็นที่ตื่นไม่ใช่เป็นที่นอนสมองเราจะ anchor ก็คือการ ย้ำว่าตรงนี้เป็นที่ทำงานบางทีเราใช้ที่ทำงานนอนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วถ้าคุณใช้ที่นอนของคุณแล้วนอนไม่หลับให้คุณเปลี่ยนนิสัยของการนอนก็คือว่าอย่าไปใช้ที่นอนเป็นการนั่งเล่นหรือนั่งทำงานให้เราง่วงจริงๆแล้วเราถึงจะเดินทางไปนอนที่เตียงนะครับนี่คือคำตอบที่บอกมานะเพราะการนอนมันส่งผลความสุขของเราด้วยนะถ้าเรานอนเนี่ยตื่นขึ้นมาเราจะสดชื่นด้วยหมอนที่ใช้ควรจะเป็นหมอนแบบไหนเพื่อนเคยรู้ไหมฮะถ้าเรานอนดีเนี่ยความจำก็ดีแล้วเราก็หลับดีอารมณ์ก็ดีความคิดก็ดีมีภูมิต้านทานขึ้นมาอีกนะครับวิธีการเลือกหมอนควรจะเลือกแบบไหนครับคำตอบคือมันจะวัดส่วนนูนของหัวของเราเพื่อนๆนอนตะแคงหรือนอนหงายหรือนอนคว่ำครับผมจะมีนิสัยนะฮะติดการนอนตะแคงเมื่อนอนตะแคงเกิดอะไรขึ้นครับความกว้างของไหล่เรานะฮะถ้าไหล่เรามันกว้างน้อยกว้างมันแล้วแต่คนบางคนเนี่ยไหล่มันแคบนะฮะไหล่แคบไหล่กว้างแล้วถ้าเรานอนหมอนที่เตี้ยเกินไปเวลาเรานอนตะแคงนะหัวก็จะตกนะฮะมันก็จะปวดหลังปวดคอนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหาหมอนที่มันมีความสูงประมาณเวลาเราตะแคงแล้วเรานอนแล้วมันหัวไม่ตกไปหรือหัวไม่ยกเกินไปนะแล้วสำหรับคนที่นอนหงายเหมือนกันถ้าหัวคุณด้านหลังนะฮะมันนูนเยอะหรือนูนน้อยถ้านูนน้อยนะฮะมันก็มีเครื่องวัดของที่ญี่ปุ่นจะมีเครื่องวัดที่เมืองไทยน่าจะมีแล้วแหละคนเนี่ยนะฮะมีร่างกายที่ตัวใหญ่นะครับเวลานอนเนี่ยนะฮะคุณลองนอนกับพื้นเฉยๆนะแล้วเวลาคุณนอนเนี่ยนะฮะแล้วคุณลองดูว่าหัวคุณเนี่ยกระดกขึ้นหรือหัวตกลงไปนะฮะถ้าหัวตกนะนั่นหมายถึงเวลานอนเนี่ยมองข้างบนเนี่ยเป๊ะหรือเปล่านะถ้ามองข้างบนเป๊ะนี่คือกำลังดีเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหมอนที่ดีจะทำให้คุณภาพการนอนของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับมีคำถามต่อครับว่าการนอนของเพื่อนเนี่ยนะฮะรู้ไหมว่าตอนนอนเนี่ยเรามีอุณหภูมิสูงหรือต่ำคำตอบคือเวลาเราจะนอนเนี่ยอุณหภูมิของร่างกายเราเนี่ยจะต่ำลงเพื่อนๆรู้ป่าว่าในอุณหภูมิของร่างกายของเราเนี่ยวันหนึ่งอาจจะมีช่วงที่อุณหภูมิสูงและจะมีช่วงที่อุณหภูมิต่ำในช่วงที่อุณหภูมิต่ำคุณหมอเลยบอกเลยว่าให้เราวัดอุณหภูมิของร่างกายเราเนี่ยนะฮะให้วัดประมาณ 3-4 รอบเลยสำหรับวัยกลางคนนะฮะคือตอนตื่นมาตอนเย็นและตอนก่อนนอนเราจะรู้เลยว่าเวลาเราง่วงเนี่ยอุณหภูมิเราจะต่ำเพราะฉะนั้นเราต้องจัดอุณหภูมิวิธีการจัดอุณหภูมิให้ต่ำทำให้ตัวเราเองง่วงเนี่ยนะฮะมีคลิปนี้ทำเป็นคลิปและมีผลวิจัยมีข้อมูลต่างๆให้เพื่อนไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะถ้าเพื่อนอยากดูเนี่ย add เข้ามาผมชื่ออะไรครับผมชื่อฟูจินามสกุล FUJISAKI นะครับสะกดไง @FUJI FUJISAKI นะ @FUJI FUJISAKI ถ้าเข้ามาเนี่ยผมจะแปะคลิปที่เกี่ยวเรื่องว่าทำยังไงให้เราหลับเร็วหลับลึกแล้วสร้างอุณหภูมิทำให้เราง่วงนอนนะบางทีเนี่ยทำไมเรานอนไม่หลับเพราะอุณหภูมิเราสูงอะไรทำให้เราอุณหภูมิสูงล่ะนี่ก็เกี่ยวข้องด้วยแล้วรู้ไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการฝันร้ายหรือฝันดี ใครฝันดีใครฝันร้ายแล้วรู้ไหมว่าฝันร้ายบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นกับสมองแล้วเราควรจะแก้ไขยังไงฝันร้ายมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องโรคพาร์กินสันนะครับฝันร้ายเนี่ยมันจะมี2อย่างใหญ่ๆด้วยฮะฝันร้ายที่ตื่นมาเราจำไม่ได้กับฝันที่เราตื่นมาแล้วมาอาละวาดนะฮะตีคนข้างๆเคยมีแบบนี้ไหมฮะใครบ้างที่เป็นอย่างนี้ช่วยเขียนเบอร์1เบอร์2ฝันร้ายแบบไหนแล้วฝันร้ายมันมีผลข้างเคียงกับสมองนะฮะมันเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำเสื่อมลงนะฮะเพื่อนๆถ้ามีฝันร้ายบ่อยๆแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลในที่ผลวิจัยบอกว่าเรื่องการนอนเนี่ยฮะเราอาจจะเอ้ยมันไม่ค่อยสนมันไม่ได้ป่วยเว้ยมันไม่ได้เป็นโรคเว้ยแต่นี่คือทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงทำให้ฮอร์โมนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเปลี่ยนแปลงความจำเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดเกี่ยวเรื่องนะฮะอุบัติเหตุก็ได้มีโรคอีกโรคหนึ่งคือโรคนอนเยอะแต่รู้สึกว่านอนไม่พออันนี้ก็เกี่ยวด้วยนะนอนเยอะแต่รู้สึกว่านอนไม่พอนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งฮะอีกอันนึงครับในร่างกายของเรานะใน1วันของโลกเนี่ยจะมี24ชั่วโมงในร่างกายของเรานะใน1วันเนี่ยนะฮะมันมีมากกว่า24ชั่วโมงเมื่อมีมากกว่า24ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นครับ ทำให้เราเนี่ยทำไมเวลาตื่นมันตื่นยากแต่เวลานอนไม่อยากนอนเป็นไหมฮะทำยังไงให้เราอยากจะนอนนะครับผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยครับผมเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเวลาเราง่วงเนี่ยนะฮะรอให้มันง่วงก่อนแล้วค่อยนอน จะทำให้เวลาเรานอนแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกนอนไม่พอใครบ้างนอนเท่าไหร่รู้สึกนอนไม่พอรู้ไหมว่าการนอนเท่าไหร่แล้วทำให้เรานอนไม่พอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยิ่งนอนเฮ้ยทำไมทั้งนอนเยอะแต่มันก็นอนไม่พอนั่นหมายถึงคุณกำลังติดหนี้การนอนหมายถึงว่าเรานอนเท่าไหร่นอนไม่พอเพราะว่าก่อนหน้านี้เรานอนไม่พอก่อนหน้านี้เรานอนผิดเวลาเป็นไปได้นะฮะช่วงแรกให้เราคำนวณในการนอนนะฮะให้นอนให้ครบ8ชั่วโมงแต่ถ้าเรานอน8ชั่วโมงเรายังง่วงอยู่นั่นหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เราเคยสะสมความเหนื่อยอยู่นะครับวิธีการก็คือสมมติพรุ่งนี้เราต้องตื่น8โมงเช้าให้เรานอนเที่ยงคืนให้ได้เราไม่ง่วงไงการที่ไม่ง่วงทำไงคุณจะต้องรู้ถึงอุณหภูมิในการสร้างอุณหภูมิให้ต่ำทำให้เราง่วงนอนไอ้นั่นนะคือตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้เราสะสมอุณหภูมิเราให้เราอยากนอนคลิปนี้เคยให้ไปแล้วนะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูเนี่ย add เข้ามาเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆนะครับให้ add เข้ามาใน @FUJIFUJISAKI แล้วผมจะให้คลิปวิธีการทำให้เราหลับเร็วหลับลึกแล้ววิธีการหลับแล้วหลับยังไงมีกระบวนการนะมันมีอยู่2คลิปนะให้ add เข้ามาแล้วถามว่านะขอคลิปวิธีการนอนหลับเร็วหลับลึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิแล้วผมจะส่งอันนี้ไปนะครับโอเคครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย